เอาที่สบายใจโลด ปั่นขาเนี่ย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะ ตัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรม
ครับซ่ากับย่างซ่าเจ๊ ครับซ่ากับย่างไว้ ครับซ่ากับย่างไว้เอา
ได้แถวห้างนั่นแหละ ได้แถวห้างห้าง
แถมอีกจักเที่ยวว่าได้ติ
โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่น
ครับซ้ายกับย่างซ่าเจ๊ ครับซ้ายกับย่างไว้เอา
ไปข้างรถลุงแดงก็ได้ เอา เต้นตัวไหนคือประกาศ
ตัวนี้ครับ เอารถออกกันครับ
แนวมุ่งแม่เฮ็ดเป็นโค้งเลยสูตรแรงมาใส่จุดว่า
มันจีข้านกลางเต้นเฉยๆอะไรใหญ่ใหญ่ยก
ผู้ขากวายแบบโอ้เป็นแบบนี้เอาแล้วก็ยิ่งเพลงจนเกินไปเด้อแต่เพื่อรับประทานกับอาหารรวมกับท่านเจ้าภาพ ที่ได้จัดตั้ง จัดเต้นจัดโต๊ะไว้นะครับเนาะ เอาพระท่านนี้เนี่ยยากปานใดดอกที่เดียวนี่เนาะ เออบ่เปล่าปานใดดอกกินยามเช้ามา <laughs> บ่มีเลยหยังก็ว่าเด้เนาะ ดี ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ว่าซั่น เอาให้มันคือเดี๋ยวนี้ให้ตลอดเด้อ เออนับก่อน
ท่านผู้ซอยแสนนิสีผู้ซอยไม้ป้ายแดงนะครับแล้วก็ท่าน อบตสนธยาแก้วมณีครับอดีตอบตเฮาครับก็ได้มาซอยกันแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ได้ดำเนินการมาตรเศร้านะครับขอบคุณในฝ่ายบัญชีเอาต่อติดเล่มนี่ แม่นมดตีเล่มนี่ท่านอ่านแม่นบ่เนี่ย เออ เออเอาเอาอ่านไหนแล้วซะเนาะเอาฝ่ายบันเทิงเตรียมไว้เด้อ เอ่อได้ยินแม่สมบัติเมื่อกี้มาแจ้งไว้ติดต่อทางฝ่ายดีเจ ครับหักสาวลูกสองเตรียมไว้เดี๋ยวอ่านบัญชีเล่มนี้แล้วก็ เข้าสู่ภาคบันเทิงสลับสับว่างกันไปเนาะมันจังบ่เหงานะครับ อ่าต่อนะครับแม่อุบลคำท้วนนะครับพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่ชวนอาจยาท่านะครับพร้อมครอบครัวหกสิบบาทแม่ครู่ปิยนีมันคง พร้อมครอบครัวนะครับ สองร้อยบาทพอท่องสุขแม่พึ่งสิงห์ทอง พร้อมครอบครัวสี่สิบบาทพอสมานแม่คำเพียนอาจยาท่าครับพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท พอสวัยโพสีอุ่น นะครับพร้อมครอบครัวหมอนหนึ่งลูกเงินห้าร้อยบาท พอสงการประเสริฐสัง พร้อมครอบครัวครับเงินหนึ่งร้อยบาทพอบรรจงเมรัดดอนเพ่งกระโจม พร้อมครอบครัวหนึ่งเงินหนึ่งร้อยบาทพออุดรจันเขียว พร้อมครอบครัวเงินหนึ่งร้อยบาทแม่ละออสิงห์สำราญ